สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบอต่ำคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามนะครับราคาดีคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่บ้านหนองน้ำเข้มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับคอกควายของแม่บุญร่วมนะครับวันนี้มีอยู่หลายตัวนะครับมาเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันเดี๋ยวสิไปสอบถามนะครับแต่ละตัวว่าน้องเพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใดนะครับผมไปรับชมกันเลยครับน้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับพ้อกับน้องบอสอีกแล้วมื้อนี้นะครับเอาของสวยๆงามมาให้พี่น้องคือเก่า
จ้า จ้ามือนี้ได้ของงามของถือกจ้ารอบนี้
เอามีจักตัวมื้อนี้ครับน้อง
จ้ามือนี้มีสี่โตจ้าแม่ม่านสามแม่ลูกหนึ่ง
แม่ แม่ลูกหนึ่งเนาะแม่มันสามเอาตัวนาอายเลยนี่ท้องง่ายๆอันนี้นับเป็นแม่หนึ่งเนาะ
จ้า จ้าแม่ที่หนึ่งจ้าเดี๋ยวนี้
เอาแม่ที่หนึ่งแม่ที่หนึ่งนี่เพิ่นสูงอะไรมาไหนครับน้องบอส
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้า
ร้อยสามสิบเจ็ดนี่คือประกันเลยบ่
ประกันเลยจ้า
ประกันร้อยสามสิบเจ็ดเซน
ประกันที่ร้อยสามสิบเจ็ดเลย
เป็นกล้วยไซอีสานมาเท่าไหร่เนาะ
จ้า แมนจ้า
กล้วยไซพัฒนานะครับโอ้ยนะครับเห็นทองแล้วสวรรค์ทองจะเดือนแล้วนี่
ได้เก้าเดือนกว่าละจ้า
เก้าเดือนกว่าเนาะของเจ้านะครับ
จ้า ปังแปดริ้ว
ปังแปดเลี้ยวนะครับผมใบหลอดครบนะครับทองแก่ๆนะครับสูงบนลายครับพี่น้องแต่ว่าอ่างนะครับหยวดเลยนะครับนี่
จ้า
น้ำมันออกแล้วบนนี้
อุ้ยน้ำตัวเละเริ่มเริ่มเดินแล้วจ้าน้ำน้ำเริ่มเดินแล้ว
ตัวเลี้ยวออกแล้วหน่อยเนาะ น่านี่ครับหางเงาๆเลยนะครับหางเงาเลยคอนะครับเป็นพวกสวยนะครับพวกกีบเรียบกีบเท่านะครับตามบ่อทำเบิ้งก็ถือว่านะครับบ่มีตำหนิเอียงนะครับสำคัญได้ลูกไปตัวแล้วครับน้องนี่
ตัวนี้โตที่สองในท้องจ้า
สองในท้อง
จ้า
โอ้อ่ะแต่เบิ้งแก่ๆก่อนเพิ่นก็สิตื่นแน่เนาะมาใหม่ตาเตรียมแก้มจำครบนะครับเท่าขาวนะครับกำไรหน้าหลังนะครับต้นตัวดีนะครับข้อไงข้อนาดีนะครับแก่หลังนะครับสิบ่ได้สามสิบแปดจะว่าเนาะกันเท่าทองเนาะทองแก่ทองแง่แล้ว
เออมาเออ จ้า เพราะว่ามันมันกระท้องแก่แล้วแม่จ้า
เดี๋ยว นี่นะครับเบื้องต้นตัวเอานะครับเบื้องรอบๆอันนี้คือประกันตำหนิสำคัญกันเนาะน้องบอลเนาะ
ประกันตอนนี้สำคัญให้จ้ารับประกันท้องอัน
ประกันทองโอ้ย
อันจ้าแล้วเรียบร้อยเหลือแต่สิออก
จักบ่ทองเลยนะได้ทองแง่ขนาดนี้นะครับนี่
จ้า
นะครับลูกตัวที่สองได้ทองของปังแปดริ้วนะครับกลับไปรุ่นเอานะครับถือว่าโอ้ทองก็คือกินน้องได้เลยนะครับเดือนเดือนหน้า
แม่นจ้าซื้อไปอีกบ่โดนก็แม่นออกแม่จ้า
นี่เพิ่นจะตื่นผมแน่จังนิดนึงนะครับแต่ว่าเชื่องนะครับเบื้องหลังก็คือเบื้องเชื่องนะครับอ่ะเบื้องไกลๆกันเบื้องรอบๆแล้วนะครับอ่าแม่ที่หนึ่งเนาะท้องปังแปดริ้วนะครับเก้าเดือนกว่านะครับรุ่นกินน้องเลยน้องบอสเปิดไลฟ์ได้ครับ
จ้า จ้าแม่ที่หนึ่ง เปิดหาหมื่นหาจ้า
หาเงินหา
จ้าต่อได้อีกจ้าต่อได้อีกเด้ซื้อหนึ่งได้สองได้เดี๋ยวนี้จ้า
ทองแก่ๆนี่นะ ว้ายเลยครับอ๋อ นะครับใครเร็วใครได้ครับพี่น้องนะครับทองแก่ๆเลยนะครับในลูกปลาปังไปในห้วยหาหมื่นกว่านี่นะครับบ่ธรรมดานะครับน้องบอสครับควายขอเบอร์โทรอีก
จ้า ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หกหกหนึ่งหนึ่งจ้า
หกหกหนึ่งหนึ่งเนาะนะครับ
จ้า
พิกัดที่ตั้งกันอยู่บ้านหนองน้ำเข้มเนาะ
แมนจ้ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเอาเอาตัวต่อไปครับน้องโบครับน้องว่าเป็น
จ้า คมที่สองจ้ะ
คนที่สองเนาะ
จ้ะตัวที่สอง
โคมที่สองคนที่สองนี่สูงได้ไหมครับน้อง
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเก้าจ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าประกันเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ประกันร้อยสามสิบเก้าเซนลูกย่างตามลูกที่ไหนนะ
ลูกตัวแรกจ้ะ
ลูกตัวแรกจักเดือนแล้วครับ
ได้สองเดือนจ้ะ
สองเดือน
จ้ะ
สมไปในท้อง
บอจ้ะในท้องบ่ทันผสมลูกมันหน่อยอยู่แม่จ้ะรอบหน้า
รอบหนาเนาะ นอน รอบหนาก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันกินนมกับคักก่อน นะครับรอบหน้านะครับผมอาจจะให้เบิ้งนะครับประวัติลูกก่อน ลูกนะครับเป็นลูกของเพชรเจริญนะครับผม เป็นร้านปลากล้วยเนาะ
จ้ะ
เป็นร้านปลากล้วยนะครับเป็นลูกลูกสาวเนาะ
ลูกสาวเพชรเจริญจ้ะ
ลูกสาวเพชรเจริญเนาะ
ลูกสาวได้เดี๋ยวนี้จ้ะ
โอ้ โหนะครับเอาอะไรลูกสาวเพชรเจริญไปนะครับผู้ใดมักใส่ปลากล้วยนะครับผมนี่นะครับบ่ธรรมดาแต่ว่าแม่เพื่อนนี่โค้งสร้าง
จ้ะ
ถือว่าต้นโตยาวดีนะครับแข้งขา หาเขาเปิดนี่นะครับตาแต้มใหญ่แก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่ นะครับนี่ถุงเท้าขาวโอ้นะครับ ต้นโตเนื้อหนังดีนะครับเนื้อหนังสีชมพู นะครับอ่ะนมสีเต้า ครบนะครับนมพวกไทยพวกหาง ตำหนิสำคัญบ่มีน้องเนาะ
บ่มีจ้ะบ่มีตำหนิ
บ่มีนะครับก้นหางไงนะครับ หางยาวนะครับเลื่อยคอเรียบหน่อยดี นะครับต้นโตขนเกี่ยวสวยเกี่ยวมาก ตอนหลัง ข้อตันข้อหนาดี โอ้ปากเง่เป็นจะกินยาเก่งหน่อยเนาะ นะ
ผู้ใดหยาร้ายเอาไปอู้อีกจังหน่อยมันกับมันกับเต็มมานี่มันแม่บักไงพุ่นละจ้านี่
เต็มเนาะ จังเลยโอ้เอารอบหนานี่นะครับนี่
จ้า
ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ผู้ใดไม่ยาอะไรก็ว่ากันเอามาเบิ่งลูกสาวนะครับอยู่ใกล้โอ้ขวัญเพิ่นไหม
จ้า
นะครับสะอ่อนขวัญนี่พี่น้องนี่ครับถ่ายมันมุ่น พูดเบิ่งแข้งขาเพิ่นดูเรียบหน่อยนะครับ โอ้ทานดีซะหน่อยเพิ่นนี่นะครับ อ่ะเบิ่งหนาดู โอ้ดอกเขาใหญ่นะครับนี่ ขวัญคูสองข้างเลยนะครับของ ลูกสาวของเพชรเจริญนะครับ อ่ะเบิ่ง โอ้ใหญ่นะครับนี่
หัวตะสองเดือนนึงจ้า
แม่เพิ่น แม่เพิ่นร้อยสามสิบเก้านะครับตัวทรงลูก
จ้า
ว่าธรรมดานะครับต้นตัวดีอ่ะนะครับพ่อ อ่าขาวๆนะครับผมแม่ที่สองร้อยสามสิบเก้าน้องวันเนาะ
จ้าแม่ที่สองแม่นจ้า
ลูกสาวของเพชรเจริญสองเดือน
เพชรเจริญ
รอบหน้าผู้ใดมักพอใดใส่เอาเลยนะครับผมนี่ คมนี้น้องวัดเปิดอะไรนะครับ
คมนี่หนูเปิดไว้หกสิบห้าจ้า
หกหมื่นห้าพันบาท
จ้า
ห่วย
ต่อได้อีกคุยกันได้อีกจ้าลูกแม่
ต่อได้อีกเหรอ ลูกแม่
จ้า
สายปลากล้วยร้านปลากล้วยเหนียวผู้ใดมักนะครับร้อยสามสิบเก้าเส้น
จ้า รอบหน้ากับผสมมันกับมันก็เป็นสามเลยแม่จ้าวันนี้
สบายเลย
ลูกจ้าลูกกับลูกแม่
เลี้ยงไปเลี้ยงมามีซีมีหาตื้นไปเนาะ
แม่นจ้า
ลูกสาวเงี้ยกันมากอะโอ้เอาค่อยว่ากันครับพี่น้องนี่นัดครบที่สองครับผมนะครับนี่
จ้า
สวยๆงามๆเลยนะครับหกหมื่นห้าพันบาท นะครับน้องบอยกับทรงฟรีลอยโลคือก็เอาน้องบอยครับตัวต่อไปเลยครับผม
จ้า จ้า
ตัวที่สามเนาะ
จ้าเป็นตัวที่สามจ้า
ตัวที่สามนี่เป็นยังไงน้องแม่สาวดีนะครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกจ้า
สาวทองแรกความสูงของ
สาวท้องแรกสูงร้อยร้อยสามสิบสามจ้า
ร้อยสามสิบสามเซน
แม่นจ้า
โอ้สูงมาหลายเนาะแต่ว่าเนื้อหนังคนดีเนาะ
จ้าสูงบ่หลายแต่เนื้อหนังดีจ้าอ่างไง
พี่น้องครับผมเบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับ เป็นกล้วยสาวนะครับท้องแรกนะครับ เบื้องหน้านะครับหน้าสวยๆคมๆเลยนะครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำครบนะครับอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนเลย นะครับนี่เบื้องหูเบื้องยังกัน ไปลงมานะครับโอ้เนื้อหนังดีนะครับหนังหนาข้างใหญ่ดี นะครับคุณนะ คอขา นะครับฐานดีนะครับ ตอนนี้ท้องเขาไหมเนาะ
จ้ะท้องเก้าตะวันจ้ะ
เก้าตะวันเนาะครับผมพี่น้องครับ ท้องเก้าตะวันเจ็ดเดือนแล้วครับน้อง
เดี๋ยวด้วย จ้ะท้องหกเดือนแล้วจ้ะ
หกเดือนเก้าเจ็ดเดือน
หกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
ก็เจ็ดเดือนเนาะ
จ้ะ
อีกไม่กี่เดือนก็ได้กินน่องแล้ว นะครับผมอ่ะเป็นตัวใจกันต้องวัดจูงว่าจีบอลนะครับ
มาเออมาย่างมา
มาบ่นะครับ
เออย่างมาวนๆให้พี่น้อง
ลองเบิ่งนะครับท่าเดินท่าย่างกัน
จ้ะท่าเดินท่าย่าง
ขาบทกบทอนนะครับผมหางบดอกประกันตามนี้ข้างในกัน
จ้ะ รับประกันตำหนิคือเก่าจ้ะ
แต่ว่าแค่หลังเป็นไง ครับนี่ นะครับ แขนเลยนะครับ คือว่าสวยนะครับ เอาแต่ข้อคนนี้เพิ่นตันเพิ่นนาดีนะครับสูงบ่หลายนะครับพี่น้อง
จ้ะ สูงบ่หลายจ้ะแต่ว่าหัง
แต่ข้อนาข้อตันดีขนาดนะครับนี่
จ้ะ ได้เรื่องเนื้อเรื่องหนัง
นะครับใส่
ตัวหนาก็ใส่พอสูงๆเอา
ออกมาเนี่ยเพื่อจะมาธรรมดานะครับ
จ้ะ
เพราะเนื้อนางคนดีนะครับผม คันใดพ่อเนี่ยสูงนะครับได้เนื้อแม่เนี่ยโอ้นะครับ
จ้ะ สุดยอดเลยล่ะจ้ะ
เอานะครับผม แม่สาวนะครับท้องแรกหกเดือนกว่า
จ้ะ สาวท้องแรก
นะครับของเก้าตะวันนะครับผม
จ้ะ
นะครับพ่อกับพ่อเจริญนะครับผมแม่เป็นสร้อยเพชรนะครับ สาว ตัวนี้น้องวัดเป็นอะไรเลยครับ
จ้ะ เปิดหาสิบหาจ้ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
แมนจ้ะห้าหมื่นห้าพันบาท
สามสี่เดือนก็ได้กินน้องแล้วนะครับผม เอานะครับผมได้มาแม่สาวนะครับก็ต้องมองหาแม่สาวงามๆเนื้อนะเนื้อตันๆหนาๆนี่นะครับตัว
จ้ะ เนื้อหลายๆผู้ใดมักมักมักสายเนื้อน่ะนะจ้ะ
เนื้อหลายๆสายเนื้อนะครับสูงอะไรแต่สายเนื้อเนี่ยพวกธรรมดาเอา นะครับผมฝากไว้นำนะครับแม่สาวตัวที่สามนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อนะครับโทรหาน้องบอสได้เลย ครับว่าเป็นตัวที่สี่เนาะ
เป็นตัวที่สี่จ้ะ
ปิดแถบงามเลยตัวนี้
ปิดท้ายงามๆจ้ะเป็นลูกสาวภูพญาจ้ะตัวนี้
เอาไอ้เบิ้งประวัติตัวนี้นะครับผมเป็นไง ลูกสาวภูพญา
ลูกสาวภูพญาสาวทองแรกตอนนี้สถานะทองอากับพันล้านอุดรจ้ะ
พันล้านอุดรนี่นะครับนี่
จ้ะพันล้านอุดร
นะครับประกันทองเนาะ
ประกันทองจ้ะ
ทองจะเดือนแล้ว
รอบนี้อู้ได้เดือนกว่าละจ้ะ
เดือนกว่าแล้วรอบแรกเป็นไง
จ้ะ รอบแรกอู้คนโทรมาหลายคือกันจ้ะแต่ว่าพี่น้องเฮาบ่บ่ทันมั่นใจปานใด
อ่านะครับว่าท่านมั่นใจ
จ้ะบ่ทันมั่นใจปานใด
ว่าบ่ทองเนาะ
จ้ะ
ก็ยังบ่สาวทองแรก
บ่ทันมันบ่ทันชัวร์เนาะ รอบนี้หนูมั่นใจแล้วจ้ะหนูตรวจให้แล้วเรียบร้อย
ลอยเลย ตรวจแล้วเรียบร้อย
จ้ะรับประกันทองให้แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยทำราคานะครับเบิ่งความงามมันก่อน นะครับนี่เป็นลูกสาวของผู้พญา
ภูพญา
นะครับนี่ เบื้องหน้าคอกหน้าเขา นะครับเบื้องข้อนะครับตาเตี้ยเมียเห็นเออบักพร้าวนี่รังผึ้งสวยไง นะครับเรียบหนาเรียบยังสวย นะครับต้นตัวดีนะครับนี่ เอาเบื้องรอบๆกันนะครับนี่เบื้องเนื้อหนังเพื่อนเอา นะครับผู้พญานี่มันเป็น อ่าผสมตัวเนาะเนาะ
แม่นจ้ะ
ผสมตัวอย่างเดียว นะครับนี่อยู่บนเชียงครับพอเพิ่นนะครับเบิ้งโคนหางครับพี่น้อง ถ่ายใหญ่ๆนะครับ เบิ้งจิ้มจิ้มสวยนะครับว่ามันมีสองจิ้มบ่นะครับ นี่นะครับนมสีเต้านะครับ เม็ดสีชมพูสวยๆเลยนะครับ เบื้องเรียบน้อยนะครับเบื้องแข้งเบื้องขา นะครับต้นโตแค่หลังนะครับ สวย ข้อใหญ่ข้อตันนะครับ ข้อหนาดี นะครับนี่ยืนเชิดนิ่ง นะครับ ถือว่าเชื่องเลยนะครับ ตอนนี้ของ อ่าลูกสาวภูพญานะครับทองของโจพันล้านอุดรนะครับตรวจทองแล้วเรียบร้อยนะครับ ประกันทอง นะครับ มันรอบๆกันนะครับ ตำหนิสำคัญไม่มีเนาะ
บ่มีจ้ะรับประกันตำหนิส่งฟรีร้อยโลคือเก่าจ้ะ
โอ้สะอดนะครับแม่นี้นะพี่น้องนี่ รอบที่แล้วนะครับผู้ใดโทรมานะครับ รอบนี้นะครับน้องบอสประกันทองให้เลยตรวจทองเรียบร้อย นะครับ เอาจะฟังราคาไปเลยครับผมอ่าลูกสาว
เปิดไว้ เปิดไว้หกหมื่นเก้าคือเก่าจ้ะ
หกหมื่นเก้าเก้า
แม่นจ้ะบ่ขึ้นบ่หยังให้
บอกขึ้นไปยังเนาะเอาราคาเก่า
จ้ะสำหรับพี่น้องที่บ่ทันมั่นใจรอบนี้ให้ฟ้าวเลยจ้ะพี่น้อง
สายใหม่อีกแล้วเนาะวันนี้เนาะนะครับผม
จ้ะ
อ่ะประกันทองให้กันนะครับผมนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรวจทองเรียบร้อยหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนี่ครับลูกสาวภูพญาทองแรกพร้อม นะครับสูงร้อยสามสิบเก้าน้องมันวะ
แม่นจ้ะสูงร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า สวยๆงามๆนะครับอยู่ในมองหาอยู่ นะครับโทรหาน้องบอสได้เลยน้องบอสครับเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หกหกหนึ่งหนึ่งจ้ะ
หกหกหนึ่งหนึ่งเบอร์นี้เบอร์เดิมนะครับพี่น้องโทรสอบถามน้องบอสได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องบอสนะครับเปิดคอกเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันมีอยู่สี่ตัว
จ้ะ
นะครับผมราคาก็นะครับมักตัวใดโทรสอบถามน้องบอสได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องบอสนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ